ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมมื้อนี้สร้างกันโม่เทคนิคซาวครับสิมาแนะนำเรื่องการต่อเครื่องเสียง 2 ทางครับ โดยแยก Power Amp 2 ตัวกลางแหลมตัวหนึ่งกับขับซับเบสตัวหนึ่งใส่คอร์ดดิจิตอล Driver Rack 260 ครับ จบอยู่ในกล่องกล่องเดียวครับเอามาเปิดเบิ่งอุปกรณ์กันครับ ตัวเทิงนี่ประกอบด้วยมิกเซอร์มิกเซอร์เฮาสิใส่มิกเซอร์ตัวน้อยก่อนนะครับ อยากงานบวชงานแต่งบ่ต้องใส่หลายมันปวดหัวครับ เปิดกล่องออกมาเบิ่งข้างในสิมีหยังแหน่มาแล้วครับ หน้าตามันก็บ่มีหยังหลายครับ เครื่องเสียงยุคใหม่ ประกอบด้วย ตัวนี้นะครับ ตัวสำคัญ Driver Rack 260 กับแอม 2ตัวครับ ตัวเทิงเนี่ยเฮาสิใส่เป็น ครับกลางแหลมกับตัวล่างเฮาสิใส่ครับเบสครับ เป็นแอม2 channel นะครับ ของ ค่าย N-Tech ทั้งโคราชครับมาโชว์ครับ
อุปกรณ์หลักๆสิแนะนำมื้อนี้คือมิกเซอร์ Driver Rack Power Amp ครับ 3 อย่างครับ 1 2 3 ส่วนตัวนี้เป็น องค์ประกอบของมันคือปลั๊กไฟ เฮายัดไว้ในตู้ เดียวกัน เพื่อความง่ายในการขน ตั้งโต๊ะโต๊ะเดียวจบเลยครับมื้อนี้ บ่ยาก มาเบิ่งวิธีการต่อครับ เริ่มจากโต๊ะเทิงสุดครับ มิกเซอร์ครับ เฮาก็ มิกเซอร์แบบนี้มันสิมี หม่องต่อแบบตายโตครับ ถ้าใส่แจ็คก็ใส่ ตามมันบอกเลยครับ main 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 นะครับ เสียบใส่หัวจังซี่เลย ถ้าใส่สาย XLR สำเร็จรูป อันนี้สายนี้เลยครับ นี่สาย XLR ครับ เสียบออกไปเลยครับ เฮาสิเอามาเข้าคอร์ดตัวนี้ครับ สายจากมิกเซอร์เมื่อเฮาได้สายมาแล้ว เฮาก็สิมาเข้าคอร์ด คอร์ดตัวนี้เป็นคอร์ดดิจิตอลครับ สายเข้าของมันก็มีสาย 1 สาย2นะครับ 2ช่องนี่ครับ ที่เห็น 3 ช่อง ช่องนี้คือเป็นช่อง ไมค์ RTA เวลาจูนลำโพงครับ ลำโพงสมัยนี้ ต่อหลังเครื่องก็มาจากมิกเซอร์ก็มาเข้าตัวนี้เลยครับ ซ้ายขวานะครับซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวาครับบาดนี้ ทั้งหลังนี่มันสิบ่คือคอร์ดอนาล็อกเลยครับ มันสิต่างกัน มันสิต่างจากคอร์ดอนาล็อก อนาล็อกมันสิเขียนว่าเบสกลางแหลม เซตหน้าเครื่องเป็น2 channel นะครับสิใส่4ช่อง1 2ใส่เป็นคู่ครับ3 4 1 2เป็นกลางแหลม3 4เป็นเสียงเบสครับ เป็นไอ้ซับเบสอันนี้5 6นี่ว่างไว้ก่อน ถ้าต่อ3ทางก็ กลางเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบส แต่มื้อนี้เราสิต่อ2ทางคือกลางแหลมกับเบสกลางแหลมอยู่ในตู้เดียวกันครับ ก็มาเบส เฮาก็สิใส่ ตัวเทิงนี่ เป็น แอมป์ขับกลางแหลม ตัวล่างเป็นแอมป์ขับเบสครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาสายสัญญาณมาก่อนครับลองต่อเบิ่ง ตัวนี้ใส่ ซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวาครับพี่น้องครับ อันนี้มันสิปรับเป็น parallel บ่ต้องปรับเด้อครับเราต่อ2สายแต่ parallel คือเรามีสายเส้นเดียวเราปรับลงไป มันก็กดได้เทื่อนึงกดเทื่อนึงมันก็สิ พ่วงไปหากันเลยแต่ว่ามื้อนี้เราต่อ2สายครับเป็นสายซ้ายขวา เราก็บ่ต้องกดครับบ่ต้องไปยุ่งกับมันวางสายให้เบิ่งชัดๆงามๆนะครับ แอมเบสกะ ช่องที่3ช่องที่4นะครับ ซ้ายเข้าซ้ายคือกันครับพี่น้องครับ ขวาเข้าขวาคือกัน นี่เห็นไหมครับ เขาก็ต่อสัญญาณเรียบร้อยนะครับ กลางแหลมเข้าแอมตัวแรก เบสเข้าแอมตัวที่2ตัวล่างครับ power amp ตัวนี้ครับเบสได้4ตู้ครับ4ตู้4ตู้ ตู้ละ8โอห์มก็สิเหลือ4โอห์มครับ ข้างละ2ตู้ครับพ่วงกันข้างละ2ตู้ สายลำโพงนี่ครับ ถ้าสิให้ดีนะครับ เพื่อรักษาลำโพงนะครับจำให้ได้เขาแยกสีครับ สมมติว่าสีนี่สีน้ำเงินนี่เป็นเบสครับเป็นตู้ซับเบส สีแดงเป็นตู้กลางแหลมนะครับ เขาก็ติดไว้ก็ได้ครับ ก็จำไว้ว่าเอา เข้าซ้ายครับให้มันดังก๊อกเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีเงียงมัน นี่หมุนเข้าไป ซ้ายขวาลำโพงกลางแหลม เบสสีน้ำเงิน แล้วแต่ไผสิแยกเด้อครับเด้อ เสียบเข้าไป หมุนดังก๊อก เสียบเข้าไปหมุนดังก๊อก ถามว่า ไอ้ ต่อจากนี้ได้บ่ ต่อได้ครับพี่น้องครับแต่ในระบบเครื่องเสียง PA เนี่ยเครื่องเสียงใหญ่นี่ ผมแนะนำให้ใช้อุปกรณ์สายสำเร็จจังซี่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาต่อ เฮาใส่สายจังซี่ มันได้อยู่ครับ แต่ว่ามันสิสับผิดขั้วถ้าสับผิดขั้ว ลางเทื่อก็ลำโพงช็อตแน่ ลางเทื่อก็เสียงโอ้เสียงเบสมันคือบ่ออกวะมันดังปิงปิงนี่ครับคือสาย เขาเรียกว่ามันสับเฟสกันครับ เขาเรียกว่ามันสับเฟส เพื่อความปลอดภัยผมแนะนำให้ต่อสายเป็น สาย Speakon ครับ แต่ว่าสาย Speakon น่ะมาตรฐานมันก็ต่อขั้ว สาย 1 2 อยู่แล้วครับ มาเฮามาเปิดเบิ่งนะครับเด้อ ให้มันชัวร์นะครับ1บวก1ลบนะครับมาตรฐานสากลครับ อย่าเสียมาพ่วงกันเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นแอมไทยบ่มีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นแอมสากลนะครับถ้าสั่งมาจากต่างประเทศ มันสิมีหลังปุ่มมันสิมีปุ่ม bridge mono ครับ bridge mono นี่หลังยี่ห้อเขาสิใส่2บวก2ลบคันเฮาพ่วงกันนี่ปุ๊บช็อตครับแอมใหม่ครับพี่น้อง แอมสิเสียครับ ส่วนมากหลังยี่ห้อของจีนเนี่ย หรือว่าของมาจากทางยุโรปเนี่ย bridge ระบบ bridge mono เขาสิต่อ2บวก2ลบครับพี่น้องอย่าพ่วงกันนะครับบ่ต้องคิดบ่ต้องย่านว่ามันสิบ่ดังครับ1บวก1ลบไปเข้าลำโพงจังได๋ก็ดัง ทริคเล็กๆน้อยๆที่เฮาพลาด ลางเทื่อมันหลุดครับน็อตในนี่มันหลุด เฮาเอาเข้าเฮาก็เอาเข้าให้ถูกฮู้ให้ถูกซ่องมันเด้อครับ การที่สายบ่ดังคืออาจเสียงบ่ดังอาจสิมาจากสายหลุดเพราะว่า ลูกน้องลางคนนี่ถอดสายลำโพงบ่เป็นครับถอดสายลำโพงก็เฮาดึงตัวนี้เข้ามาทางหลังดึงเข้ามาแล้วก็หมุนกลับแล้วก็ดึงออก ลางคนถอดบ่เป็นครับดึง ลูกน้องให้ลูกน้องถอดลูกน้องดึงสายหลุดออกมาเลยครับอันนี้บ่ออก ครับเฮาต้องดึงกดมาข้างหลังแล้วก็ดึงออกมันเฮ็ดจังซี่ครับ ระวังนะครับ เจ้าของเครื่องเสียงเขาต้องคอยเบิ่งบอกเขาครับบอกเขาแนะนำเขาให้เขาเรียนรู้ แล้วก็หมุนเข้าจังซี่ครับ อันนี้คือการหลังยี่ห้อสิมีตัวล็อกกดตัวล็อกป๊อกแล้วก็ดึงออก เข้ามันสิดังกอกแต่ว่าตัวนี้มันบ่มีตัวล็อกก็บ่เป็นหยังคันมันแน่นก็โอเคครับสัญญาณเข้าสายไฟเฮาก็เอามาเข้าปกติของเฮานี่แหละ ก็แล้วแต่นะครับพยายามใส่ปลั๊ก3ขาเด้อครับอันนี้มันเป็น2ขา เสียบให้มันสุดครับพี่น้องครับ เสียบให้มันสุดนี่เพราะแอม2ตัว มันก็สิรู้สึกว่ามันเริ่มหลายนะครับสายเนี่ยมันสิหลายเราก็จัดระเบียบมันให้มันอยู่ของมันดีๆงามๆแต่ว่าผมเคยไปเบิ่งของฝรั่งนะครับ ของฝรั่งนี่ สายพวกนี้เขาสิบ่เฮ็ดยาวเด้ครับ เอาสั้นๆนี่ เขาสิเฮ็ดมาแค่คืบเดียว พอดีเสียบเลยเขาเรียกว่าสาย lead in เขาเนี่ย นี่แค่นี้ครับ บ่ต้องซื้อมายาวเด้อครับซื้อมาแค่คืบเดียว หรือว่าฟุตหนึ่งกำลังดี เดี๋ยวผมสิลองตัดต่อเฮ็ดฟุตหนึ่งไว้ มันจะสิบ่ได้ซื้อแพงนะครับหัวก็หัวละ30-40เหรอ สองอันก็60เหรอ สายถ้า เมตรละ40 บาทก็100กว่า120พุ่น ถ้าเราใส่สายแค่เมตรหนึ่งตัดได้4เส้นนี่แค่นี้ เสียบสัญญาณมันใกล้ๆสัญญาณดีนำบ่ต้องย้านมันขาดนำ ไมค์ก็ แยกซ้ายขวาคือกันเด้อครับพี่น้องเด้อสายไมค์ครับ ถ้าใส่สายนี่สัญญาณมันสิ ไปดีนะครับเด้อสัญญาณมันอ่อนๆก็ไปไมค์นี่เราต้องเน้นเรื่องสัญญาณครับไมค์ ดูดดีดูดบ่ดีเนี่ยถ้าใส่สายแยกเนี่ย รับรองครับสัญญาณไปดีกว่าสายแจ็คครับ เบิ่งกันชัดๆครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้คือมาจากไมค์ครับมาจากไมค์เมื่อกี้นะครับมาจากไมค์มาเข้านี้1 2ก่อนอื่นก็ปรับเกณฑ์มันลงกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวปล่อยสัญญาณเข้า สัญญาณมันสิแห้งหมุนลงให้หมดก่อนทุกอันเกณฑ์ทุกอันเด้อครับปุ่มสีแดงน่ะเกณฑ์นะ ที่มันเขียนว่าเกณฑ์ GAIN นี่เด้อครับปรับลงให้หมดก่อน สุดท้ายก็คือสัญญาณเสียงครับเราก็มาเข้า input ตามเขาบอกเนี่ยครับ ถ้าไผมักปรับ ก็มาเข้าจังซี่ คู่นี้ หรือว่าสเตอริโอที่มันมีช่องปรับนะครับ อันนี้เราก็ไปเข้าคอมพิวเตอร์หรือว่าเข้าโทรศัพท์เราก็ได้ก็จบครับพี่น้องครับนี่เท่านี้ก็ เปิดสัญญาณไฟเข้ามาได้ครับบาดนี้ ไอ้เกณฑ์มันนี่เด้อครับเด้อแนะนำสำคัญที่สุด ไผว่าไมค์หอนไมค์หอนนี่ พื้นฐานของมันอยู่แค่นี้ครับ ปรับไว้อย่าให้เกินเที่ยง ก็บ่หอนแล้ว เท่านี้ครับพี่น้องครับ ชุดเดียวในกล่องเดียวจบครับ ครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งทางหน้า Driver Rack 260 นะครับ มันสิประกอบหยังแหน่ <coughs> เดี๋ยวแนะนำกันคร่าวๆนะครับ ก่อนสิตั้งหลังเครื่อง อันนี้คือหน้าจอมันนะครับเด้อ อันนี้คือปุ่มเลือก มันหมุนได้รอบตัวว่าเราสิเลือก <coughs> Driver Rack 260 นี่มันสิตั้ง ไว้ทั้งหมด50ช่องนะครับ 25 ช่องแรกเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ 26ถึง50นี่เป็นช่องที่เขาตั้งมาอัตโนมัติแล้ว อันนี้ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีตั้งแต่วิชาร์จให้การเลือกครับ มีระบบ System แล้วก็การเลือก System นี่คือระบบลำโพง การเลือก channel ของลำโพงนะครับ มาทางนี้ก็สิอันนี้เป็นไฟ VU มัน มานี่อันนี้ก็สิเป็นไฟ limiter ไฟ VU แต่ละช่องนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 6 ช่องหู้ทั้งหลังนะครับ เฮาสิ mute หรือว่าสิตัดเสียงตัวใดเฮาก็ตัดไปแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วผมจะเปิดให้เบิ่งว่า สมมุติว่าเฮาตั้ง 2 เป็นเสียงแหลม เฮาสิทดสอบเสียงเบสเฮาก็ตัดเสียงแหลมไว้จั่งซี้ครับ สามารถตัดได้หน้าจอได้เลยครับบ่ต้องไปลด volume power amp ให้มันยากครับ เดี๋ยวเราสิมาเปิดเบิ่งเลยครับ มันสิตั้งได้หมดตั้งแต่ ตามคำอธิบายมาเลยนะครับ กราฟิก กราฟิก Equalizer Parameter Equalizer Auto ตั้งเป็น Auto ก็ได้ มี Limiter นะครับ ข้างล่างก็มี มันสิบอกเลยครับว่ามันมีตั้งหยังแหน่ มี Delay นะครับ มี Feedback นะครับ กันไมค์หอนนะครับ มีคอมเพรสเซอร์นะครับ พวกกันเสียงกระแทกนะครับ พวกที่ว่าเวลาตะโกนเนี่ยลำโพงแหลมมันสิบ่ขาด นะครับ มีการระบบ RTA RTA นี่คือตั้งสูตรจูนลำโพงครับ ครับ หลังจากเปิดแล้วมันก็สิมาจั่งซี้แหละครับ มันต้องมีมันหมุนเฮาสิหมุนเบิ่งครับ มันสิมี0 0ฮอด25นี่ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับเฮามาเลือกแล้วเฮามาตั้งค่าเองได้ ครับมาในตั้งแต่26ขึ้นไปนี่สิเป็น automatic ที่โรงงานเขาตั้งมาให้แล้วครับเฮาบ่ต้องไปซีเรียสหยังเฮา สามารถเลือกเอาตั้ง2ทาง3ทาง4ทาง ครับ แล้วก็เสียงที่เขาตั้งไว้โดยอัตโนมัติเฮาก็สิมาเลือกเอา มันสิมีจั่งซี้ตัวอย่างมันนี่ครับ เขาตั้งมาให้เรียบร้อยอัตโนมัติเลยครับ เลือกเอาเลยเปิดนี่10นะครับยังช่อง47จั่งซี้ มี G EQ ครับ ครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ
สมมติว่าเราสิตั้ง2 channel อ้าวผมเลือกไป หมายเลข6กดปุ่มตุ่มเนี่ย2คูณ4 2คูณ4นี่คือ ต่อลำโพง2 channel 1 2เป็นกลางแหลม3 4นี่เป็นเสียงเบส เฮาบ่ฮู้จะได้จั่งใดเฮามาเบิ่งนะครับมากดปุ่มฟังก์ชันครับ มากดปุ่มเบิ่งครับว่าเนี่ยครับ กดปุ่มนี่ แล้วก็มากดปุ่มนี้ครับแล้วจังมากดปุ่มนี้เดี๋ยวผมกดให้เบิ่งกดเข้าไป ปึ๊บนี่เห็นไหมครับมันสิเห็นรูปลำโพง ตัวยาวนี่ ครับเนี่ย เป็นลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมความถี่เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ เห็นบ่มันสิตั้งให้ความถี่ให้เบิ่ง มันสิเขียนว่า1 2จังซี่ ตัวสั้นเนี่ย คือ3 4ครับนี่3 4 2 3 channel 3 channel 4อันนี้คือลำโพงเบส อันนี้ความถี่บัดนี้เราไปเบิ่งคำอธิบายของมัน กด ตัวล่างเด้อครับ นี่มันสิเขียนว่า หมายเลข1เห็นบ่ครับทั้งซ้ายมือนี่ทั้งซ้ายมือหมายเลข1หมายเลข1 left high เป็นเสียงแหลมกลางแหลมซ้ายนะครับ หมายเลข2หมายเลข2 right high คือเสียงกลางแหลมขวาครับ เลื่อนมาเรื่อยๆหมายเลข3หมายเลข3เห็นบ่ครับเนี่ยคือหมายเลข3 left sub คือเสียงเบสเสียง sub bass ซ้ายครับ ตัวต่อไป right sub นี่คือเบสขวาครับ หมายเลข5นี่บ่ได้ใส่ครับโซน A โซน B นี่บ่ได้ใส่ครับเห็นบ่ครับ กลับไปหม่องเก่านี่ครับ นี่คือตั้งสองทางครับตั้งสองทาง ที่ผมต่อให้เบิ่งมื้อนี้คือตัวนี้ครับ ครับสำหรับ อันนี้คือสำหรับสองทางครับ ต่อไปถ้าเราสิตั้งสามทางเราสิตั้งหม้องใด เราก็เลื่อนไปเบิ่งครับ หมายเลข เนี่ยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไปที่2คูณ6 2คูณ6เนี่ยครับ3ทาง ลองเลือกเบิ่งกดปุ่มเลือกเบิ่ง ครับ เราก็มาเช็คเบิ่ง มันเป็น3ทางบ่ นี่ครับเห็นบ่ครับ3ทางก็คือ1 2 3แสดงว่า เห็นบ่ครับ1 2 1เป็น left high 2เป็น right high 3เป็น mid นะครับเสียงกลาง4เป็น mid left mid right mid 5เป็น low นี่ครับเป็นเบส6เป็นเบสเห็นบ่ครับ นะครับ
รูปมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ กราฟมันสิเป็นซี้ ตัวดำทึบนี่คือกลางแหลม 1 2 ครับ ลองกด next ไปครับ 3 4 3 4 คือเสียงกลางครับ เห็นบ่ครับ ตัวดำๆมันสิเลื่อนไป เลื่อนไป 5 6 5 6 นี่เป็นเสียงซับเบสครับ เห็นบ่ครับ นี่แหละครับ การเช็คง่ายๆครับ เท่านี้ก่อนครับ